สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่ตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อมาเยี่ยมชมความมีน้ำใจความรักความสามัคคีความเอื้ออาทรของคนในชุมชนซึ่งเขาได้รวมตัวกันเพื่อต่อสู้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยความเอื้ออาทรและความเห็นอกเห็นใจเป็นพลังที่จะรวมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทรัพย์สินผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่น ได้มาพูดคุยแล้วก็หาทางบริหารจัดการชุมชนให้มีความเข้มแข็งช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชนให้ปลอดโควิดซึ่งเขามีขั้นตอนนะครับตั้งแต่ในเรื่องของการวางระบบบริหารจัดการ การจัดสถานที่ที่จะเป็นแหล่งกักตัวรวมทั้ง การสวอปการค้นหาเชื้อโรคและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาล ของอำเภอเขาจะมีขั้นตอนในเรื่องของการป้องกันนะครับไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปแพร่กระจายในชุมชนดูแล้วน่าประทับใจเป็นอย่างมากทำให้ชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนเรียกว่าตำบลพิกุลทองที่มีความเข้มแข็ง แล้วเขาก็พยายามตั้งเป้าหมายว่าจะทำยังไงให้ตำบลเนี่ย เป็นชุมชนสีฟ้าหรือเป็นตำบลพิกุลทองที่ ไม่มีการติดโควิดชุมชนปราศจากโควิดเพื่อสนองแนวทางของรัฐบาลแล้วก็วันนี้ผู้ว่าก็อยากจะพาท่านมา ชมความเข้มแข็งของคนในชุมชนว่าเขามีความรักมีความสามัคคีกลมเกลียว และมีความเอื้ออาทรกันอย่างไรก็เดี๋ยวเชิญตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ กำนันวาสนาทวมพัฒน์นะคะ แต่ชาวบ้านเรียกกำนันบุ๋มค่ะ
นี่เช้ามาทำอะไรคะกำนัน
เช้ามานะคะ ก็จะตื่นประมาณตีห้ากว่าๆนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ หยิบโทรศัพท์ดูไลน์หมอก่อน นี่เรื่องจริงๆเลยนะคะ ดูว่าวันนี้ที่สวอปไปผลออกมาเป็นยังไง มีตำบลเราไหม มีเหมือนมีเคสที่เราต้องคอยเฝ้าดูอยู่ เราก็จะเนี่ยจะดูก่อนเลย เราจะลงไลน์อันนี้ทุกเช้าลงลงเพื่อให้ชาวบ้านได้รู้ว่าเออวันนี้มีมีเคสอะไรบ้าง มีข่าวสารอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าชาวบ้านจะไม่ได้มีไลน์หมดทุกคน แต่ก็จะหวังว่าเป็นการแบบว่าได้มีการพูดต่อๆกัน จุดแข็งของเรานะคะคือหนึ่งฟาร์มสามัคคีทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นคุณหมอทุกคนแล้วก็อนามัยแล้วก็พวกอสมผู้นำที่มีแนวทางที่เราทำงานร่วมกันพูดคุยกันทุกวันสอดส่องดูแลผู้คนที่จะมีการเข้าออกในหมู่บ้านเราจะรู้กันหมดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเคสที่ว่าต้องเฝ้าระวังหรือเสี่ยงสูงเราก็ไม่ได้ทิ้งพวกเขานะคะ เราก็จะคอยดูแลส่งข้าวส่งน้ำมีอะไรก็ไปให้กัน
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่ชีพนะครับหมู่สี่ตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับโดยมากจะรู้จักชื่อกันในนามผู้ใหญ่ชีพครับ ก็คือช่วงนี้เป็นการระบาดของโควิดนะครับสิบเก้าก็มีอาการรุนแรงก็พอดีมีลูกบ้านเดินทางกลับมาพักที่บ้านมาจากพื้นที่สีแดงก็เลยคิดว่าบ้านเขาไม่พร้อมที่จะเข้านะครับก็เลยคิดขึ้นมาก็เลยปรึกษาทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะครับคณะทีมงานของคุณหมอ ก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะเปิดศูนย์ที่ชุมชนของเราเองเพื่อไว้พักลูกบ้านที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่สีแดงมากักตัวไว้พักไว้ก่อนที่จะกลับบ้านเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวคือทางชุมชนเราก็เห็นพ้องต้องกันนะครับเห็นด้วยให้ความร่วมมือบริจาคสิ่งของเป็นบางสิ่งบางอย่างมาช่วยเหลือศูนย์ของเรานะครับเป็นที่พักผู้เดินทางก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในหมู่สี่เป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ คนที่ดูแลอสมนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะรับวัคซีนเรียบร้อยแล้วทุกท่านนะครับเป็นอสมของตำบลพิกุลทองผมในฐานะประธานชมรมอสมตำบลพิกุลทองนะครับก็จะดูแลอสมที่มาอยู่ช่วยกันมาดูแลนะครับอำนวยความสะดวกกับคนที่มาพักนะครับที่ศูนย์พิกุลทองตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับผมนายอานัทสังเวียนทอง ประธานอสมระดับหมู่บ้านครับ หัวใจสำคัญของการควบคุมการระบาดโควิดคือฐานข้อมูลเรื่องการเข้าออก ในส่วนของอสมในพื้นที่ที่ดำเนินการอยู่ณปัจจุบันคือการที่จะทำฐานข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลเข้าออกเป็นประจำอย่างที่บอกครับอสมคือฐานข้อมูลนอกจากเป็นฐานข้อมูลแล้วคือกระบอกเสียงที่สามารถประชาสัมพันธ์ให้กับพื้นที่ให้กับชาวบ้านซึ่งชาวบ้านคุยกันเองอสมก็คือชาวบ้านคนหนึ่งแต่เป็นชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถที่ผ่านการคิดวิเคราะห์มีวิธีการที่จะไปพูดคุยกับชุมชนให้เกิดความเข้าใจว่าไอ้ศูนย์ที่เราเกิดขึ้นมาเนี้ยไม่ใช่เราต้องการเอาคนที่ติดเชื้อเข้ามาแต่เป็นการกักเชื้อสำหรับคนที่มีเชื้อเข้ามาในพื้นที่แทนที่จะปล่อยเข้าไปในพื้นที่เลยเรามากักไว้เพื่อดูอาการมันจะเป็นเกราะกำบังของชุมชนทุกคนก็สนับสนุนของในศูนย์ของเราครับ
ช่วงนี้ทั้งหมดตอนนี้ที่ทำอยู่เข้าเดือนที่สามเมื่อพอมาระลอกสามครั้งนี้ก็เกิดวิกฤตขึ้นมาเราก็เลยตั้งโรงทานขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือภายในชุมชนของเราขึ้นมาเกิดขึ้นมาในเรื่องนี้คือพูดง่ายว่าชุมชนเคยตอบแทนตอบแทนเรามาเราก็ถ้าเวลาชุมชนเดือดร้อนในหัวใจเลยนะก็คืออยากให้ชุมชนเนี่ยได้รับการจุนเจือจากจากทางทางคณะสงฆ์บ้างและทีนี้ที่เราที่เอาของไปให้ตามชุมชนต่างๆที่เขากักตัวหรือว่าญาติโยมที่ไม่มีก็มีเยอะใช่ไหมมีเราที่เราไปเห็นปัญหานะ ตอนนี้ก็ที่เผาโควิดมาเนี่ยก็ศพที่สี่ ความสามัคคี ดีที่สุดที่จะนำพาชาติให้รอดทำหน้าที่ของพลเมืองของเราให้ดีที่สุดอยู่ภายใต้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์